พาไปดูความภาคภูมิใจของโรงเรียนกวดวิชาขอนแก่นวิทย์นะครับ หลังจากที่ประสบความสำเร็จอย่างต่อเนื่องด้วยการเรียนยุคใหม่ นักเรียนเนี่ยสอบเข้าม.1 ถึงม.4 โรงเรียนดังในภาคอีสานกว่า 95% ครับ ที่โรงเรียนกวดวิชาแก่นวิทย์ตั้งอยู่เลขที่ 1/11 ถนนสถิตยุติธรรม ตำบลในเมือง อำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.กนกอรบุญมี ผู้อำนวยการโรงเรียนกวดวิชาแก่นวิทย์ จัดพิธีมอบเกียรติบัตรและก็ของที่ระลึกให้แก่เด็กนักเรียนที่ผ่านการเรียนกวดวิชา และสามารถสอบเรียนต่อในโรงเรียนดังๆได้อย่างภาคภูมิใจ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.กนกอรบอกว่าโรงเรียนกวดวิชาแก่นวิทย์มีความภาคภูมิใจอย่างต่อเนื่อง พร้อมการสอนออนไซต์และออนไลน์กับการเตรียมสอบโอเน็ตและการสอบเข้าม.1 ถึงม.4 ทุกโปรแกรมทุกโรงเรียน กับคลังข้อสอบเก่าจำนวนนับพันข้อนะครับ และก็ระบบการประเมินที่ยอดเยี่ยม ช่วยผู้ปกครองในการตัดสินใจเลือกโรงเรียนที่จะสมัครสอบ และนักเรียนที่กำลังจะเรียนในชั้นป.4 ป.5 ต้องเตรียมความพร้อมและก็คุณสมบัติเพิ่มเกรดสำหรับการสมัครเข้าม.1 ในโปรแกรม Gifted ทุกโรงเรียนที่พิจารณาจากเกรดเฉลี่ยรวม 3 วิชา ก็คือวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ และภาษาอังกฤษครับ
ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.กนกอรค่ะ บอกอีกนะคะว่าผลงานที่น่าภาคภูมิใจในปี 2566 และก็ภาพรวมของนักเรียนที่สอบเข้าม.1 โรงเรียนขอนแก่นวิทยายน โรงเรียนแก่นนครวิทยาลัย โรงเรียนกัลยาณวัฒน์ แล้วก็โรงเรียนสาธิตศึกษาศาสตร์ มหาวิทยาลัยขอนแก่น ในโปรแกรม Gifted แล้วก็ EP แล้วก็ Premium แล้วก็ Platinum ค่ะ สามารถสอบเข้าได้เกินกว่า 95% และน้องๆป.1 ป.2 ที่สามารถสอบเข้าห้อง Gifted โรงเรียนอนุบาลขอนแก่นได้อีกด้วยค่ะ
ในการจัดการเรียนการสอนของเราเราก็เน้นที่คุณภาพ พัฒนาในทุกระดับชั้น ให้นอกเหนือจากการเรียนในโรงเรียน ก็คือว่าในการเรียนในโรงเรียนเนี่ยก็เป็นการเรียนตามหลักสูตรปกติอยู่แล้ว แต่ว่าการมาเรียนพิเศษที่นี่ก็จะได้มากกว่าการเรียนปกติที่โรงเรียน โดยเทคนิคที่เราใช้ก็คือว่าเรามีการให้คุณครูทุกท่านนะคะ จะมีการวิเคราะห์เด็กด้วยว่านักเรียนแต่ละคนนั้นมีจุดบกพร่องอะไรที่จะต้องมีการเสริมบ้างนะคะ ซึ่งเราก็จะมีการพูดคุยกันว่าควรจะเรียนเรื่องไหนซ้ำแล้วก็เพื่อให้เขาพัฒนาขึ้น